ครับ เนาะ มื้อนี้สิพาไป หางนกขุมเนาะครับเนาะไปหานกขุมเบิ่ง นะครับเนาะทำเล นะครับเนาะหม่องสิมาหานก ต้อนนกขุมเนาะครับเนาะ หางแบบธรรมชาติเนาะครับ นะครับเดี๋ยวสิลองเบิ่งนะครับเนาะหา เบิ่งห้อยเบิ่งขี้เบิ่งหยังมันก่อนเนาะครับเนาะ ว่ามันมีอิหยังบ่เนาะครับ นี่ครับ นี่ ซิ่งมา8หลังเนาะครับเนาะ ครับเดี๋ยว สิหาพื้นที่ทำเลดีๆเนาะครับหาเบิ่งขี้เบิ่งหยังมันก่อน นะครับเนาะ ว่ามันมีขี้มีหยังบ่เนาะครับ ที่เหมาะอยู่เนาะครับเนาะปลามันหน่อยๆครับเนาะต้นไม้ นะครับมันแมนอยู่ติ มาเล่นเนาะครับเนาะเห็นบ่ครับพี่น้องเห็นบ่ครับ แม่นแม่นนี่ครับนี่ หม่องมันเนาะครับเนาะ นี่ครับ มาเคลียร์ดินเล่นเนาะครับเนาะ นี่ครับนกเที่ยวอยู่เนาะครับเนาะเดี๋ยวสิหา แต่หนึ่งเนาะครับเนาะโอ้ที่งามอยู่ครับเนาะหม่องมาเล่นดินเนาะ นะครับเนาะนี่ก็แม่น นี่ก็แม่นครับนี่หม่องมันอยู่ นะครับเนาะครับหม่องเป็นแปลนนี่ครับ นะครับเนาะ นกเที่ยวอะไร นะครับเนาะ มาเบิ่ง ปลามันหน่อยครับกำลังดีเลยครับเนี่ย แดดมันร้อนเนาะครับเราต้องหา ห่างน้ำหมเนาะครับ เดี๋ยวเอาคุม ลองเบิ่งเนาะครับเนาะแถวนี้เนาะ ว่ามันสิเป็นจั่งไดเนาะครับ ร้อนมันอาจจะเข้าห่มนะครับเนาะ สิได้ทำการลองเบิ่งเนาะครับ นี่นะครับเนาะตักประมาณ มันจะมีนะครับเนาะ หลังต่อไปครับนะครับต้องเฮ็ดทางมันเขาแน่สักน้อยนะครับเนาะ อยู่น้ำสีนะครับเนาะ น้ำอยู่เขาห่ม ยามเว้นมันนกมันเข้าห่มนะครับเนาะ เฮ็ดทางมันแล่นเนาะครับเนาะ งามพี่น้อง ต่อไปครับ รอบๆ ครับ ผมเลย ก็สิมาเนาะ ฮ้อนครับ ฮ้อน นะครับเนาะ จั่งใดเฮาบ่ให้มันนั่น เฮาก็กักไว้เนาะครับ มีทางย่างทางเดียวนะครับ ผมก็สิสอนเนาะครับเนาะ นะครับเนาะ ครับเนาะ ทาง เนาะครับเนาะ อ้อมพุ่มเนาะครับเนาะ เพื่อ ว่า มันฮ้อนเนาะครับเนาะ เดี๋ยวเพื่อมันสิเข้ามาหลบฮ่มเนาะครับเนาะ เบิ่งทางแล้วมัน น่าลุ้นอยู่ครับนะ แบบธรรมชาติเนาะครับเนาะ สัญชาตญาณของมัน มันยามเวลามันฮ้อนมันก็สิเข้าฮ่มเนาะครับเนาะ นะครับเนาะ พื้นที่นะครับ ว่างครับ ว่างนะครับเนาะ เดี๋ยวก็สิ อีกจักครึ่งชั่วโมงจั่งย่างมาเบิ่ง เนาะครับเนาะ นะครับเนาะ ประมาณจั่งซี้เนาะครับเนาะ เข้าฮ่มดักทางมันไว้เนาะครับ ครับเนาะ ครับ พื้นที่นี้ครับ ขี่แบบนี้เนาะครับเนาะ ทางมันย่างเนาะครับ มันเข้ามา หลบฮ่มเนาะ จักครึ่งชั่วโมงเนาะครับเนาะ นกมันสิได้ย่าง มีเวลาย่างเนาะครับเนาะ เดี๋ยวต้องคอยมาลุ้นกันเนาะครับเนาะ